โอเค สวัสดีครับ จากช่อง Volunteer of the Sea นะครับ อันนี้เป็น EP 2 ถ้ำพญานาคราชนะครับ ก็ ตอนแรกเราคิดว่าหมดแล้วไม่มีน้ำด้านบนไม่มีถ้ำแล้วเอาคี พอดีเจอน้องคนหนึ่งที่เขา ดูแลให้นี่แล้วก็เคยพาท่องเที่ยวนะครับ ก็เลย แนะนำนะครับ แล้วก็พาขึ้นมานะครับ ก็มีถ้ำบนอีกนะครับ ก็เป็นถ้ำด้านบนนะครับ ก็สวยมากครับ ตรงนี้นะครับเป็นทรายทะเลนะครับ เป็นทรายทะเล ซึ่งเป็นเนื้อหยาบมากนะครับ นี่นะ เป็นทรายทะเลนะครับ ซึ่งอัศจรรย์มากครับ อัศจรรย์และแปลกมากนะครับ สันนิษฐานนะครับ ตรงจุดนี้น่าจะเป็นถ้ำบาดาล น่าจะเป็นถ้ำบาดาลเก่าแล้วอาจจะเป็นทะเลสมัยก่อน โดยที่อาจจะเป็นตรงนี้อาจจะเป็นเมืองบาดาลมาก่อน นะครับ แล้วคิดเอาว่าทรายทะเลขึ้นมาได้ยังไงนะครับ อาจจะเป็นถ้ำบาดาลและเมืองทะเลมาก่อน ตรงจุดนี้ก็เป็น รอยสวยมากครับ ซึ่งผมสันนิษฐานนะครับคล้ายๆเหมือนรอยงูนะครับนะ เพิ่งสวยมากครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นที่ประทับนะครับของ องค์ปู่พญานาคราชนะครับ ก็จะมีองค์ปู่ภุชงค์นาคราชนะครับ แล้วก็องค์แม่ย่าศรีปทุมมา ส่วนองค์ที่เป็นเก้าเศียรนี่น่าจะเป็นไม่แน่ใจว่าเป็นปู่อนันตนาคราชไหมนะครับ น่าจะเป็นปู่อนันต์นะแล้วก็นี่เป็น อ่างพญานาคราชนะครับ ก็มีลูกแก้วอยู่ข้างในแล้วก็ อัศจรรย์ใจมากอัศจรรย์มากครับสวยครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะวางลูกแก้วอีกหนึ่งจุดนะครับ นี่นะฮะ ลูกแก้วจักรพรรดิ ขออนุญาตนะครับ โอเค โอเคอธิษฐานจิตเรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งตัวนี้อัศจรรย์ใจมากครับ ความคิดผมน่าจะเป็นเมืองบาดาลเก่านะครับเมืองบาดาลแล้วก็ <coughs> เมืองบาดาลเก่าซึ่ง ตรงนี้ยังมีโพรงอีกนะครับ ตรงนี้มีโพรงแล้วก็เข้าไปได้ลึกอีกนะครับ ก็ นะครับ แปลกมากครับแปลกมาก นี่นะ อาจจะเป็นเมืองบาดาลเก่าและอาจจะเป็นข้างในเป็นน้ำทะเลนะครับตรงนี้อาจจะเป็นเมืองบาดาลและข้างในเป็นน้ำทะเล มาก่อน ยุบก่อนแล้วครับอาจจะเป็นที่อยู่ของปู่ แล้วเมืองบาดาลของพญานาคราชนะครับ ความคิดผมนะครับจุดนี้นะครับสวยงามมากครับ ตั้งอยู่ที่บริเวณจาก จังหวัดพังงานะครับถ้ำพญานาคราชนะครับ ตรงนี้ด้านในนี่มีค้างคาวด้วยนะครับ นี่ฮะยังมีถ้ำมีทางลงไปอีกนะฮะ ก็ เราก็ไม่ได้ ซึ่งตอนแรกเราก็จะกลับกันแล้วนะครับนี่มีค้างคาวอยู่นะครับ มีค้างคาวอยู่นะครับ ตอนแรกเราก็ไม่ได้ตอนแรกคิดว่าจะกลับแล้วแหละ นี่นะมีค้างคาวอยู่ด้านในนี้นะครับ ก็เจอน้องคนหนึ่งที่เขาดูแลเขาก็ได้ แนะนำว่ามีด้านในอีกนะครับ ซึ่งอัศจรรย์มากครับเห็นไหมค้างคาวบินผ่านนะครับ นี่ครับ เนี่ย อันนี้เป็นรังค้างคาวอยู่ข้างในนะฮะที่อยู่ค้างคาว นะครับ ก็ ก่อนหน้านี้เราก็ได้สวดจักรพรรดิแล้วก็แผ่บุญให้แก่ค้างคาวนะครับ เรียบร้อยนะครับก็ ทุกภพทุกภูมิก็ได้รับบุญเรียบร้อยแล้วครับก็อัศจรรย์ใจมากครับ สวยงามมากครับ โอเคครับซึ่งสวยงามมากครับนะครับ กีก็ได้ฝากกระแสบุญเรียบร้อยกับองค์ปู่ภุชงค์เรียบร้อยนะครับก็ นี่นะตรงนี้ก็เป็นทรายทะเล ตรงนี้เป็นทรายทะเลหมดเลยนะครับสวยงามมากครับ นี่นะ ใครมีเวลาก็มานะครับ มาเยี่ยมมาชมได้ ซึ่งข้างบนนี้นะครับเขาจะทำเป็นที่ สถานปฏิบัติธรรมไว้นั่งสมาธิไว้สวดมนต์ได้ครับ ซึ่งเงียบสงบมากครับน่าปฏิบัติมากครับจุดนี้นะครับ นี่ก็เป็นทรายหมดเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็น ที่ประทับเป็นปู่ภุชงค์นาคราชนะครับ องค์ปู่ภุชงค์นะครับพญาองค์ปู่ภุชงค์นาคราช นะครับแล้วก็นี้องค์เป็นองค์พระพิฆเนศนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะวาง นี่ครับมีค้างคาวบินมาด้วยนะครับ ค้างคาวนะครับ โอเคครับวันนี้เป็นองค์ปู่พญาภุชงค์นาคราชนะครับเดี๋ยวเราก็ จะ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการวางลูกแก้วนะครับ วางแก้วจักรพรรดิถวายปู่นะครับ เพื่อฝากกระแสบุญนะครับ โอเคเลยลูกหนึ่ง ปู่ขออนุญาตนะครับ โอเค ก็ได้วางถวายเรียบร้อยนะครับ ซึ่งอัศจรรย์มากนะครับบริเวณนี้นะครับสวยงามมาก ตรงนี้ก็จะเป็น ทรายหมดเลยนะครับตรงนี้เป็นพื้นทรายหมดเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดไว้สำหรับปฏิบัติธรรมนะครับ ครับตรงนี้ก็ครับอัศจรรย์มากครับ นี่ก็เป็นที่ตั้งพุทธรูปแล้วก็ไว้สำหรับกราบสักการะ นะครับมี ภาพ ครูบาอาจารย์ทั้งหลายนะครับท่านพ่อลี หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ ก็โอเคครับ ก็ใคร ว่างมาเที่ยวได้นะครับอยู่ที่จังหวัดพังงานะครับ อัศจรรย์ใจมากครับซึ่ง ความคิดผม น่าจะเป็นเมืองบาดาลมาก่อนแล้วก็ สมัยก่อนอาจจะเป็นเมืองบาดาลเพราะมีทรายอยู่นะครับ ก็โอเคใครมีเวลาแวะเวียนมาไหว้สักการะกันได้ครับ โอเคครับ ขออนุญาตจบคลิปแค่นี้นะครับ